สวัสดีนะครับเพื่อนๆ และคลิปนี้นะครับจะเป็นการเติมเปิดแพ็ค FC Point ตามล่าการ์ดชุดเทศกาล Future Star Team 2 ใน ID ของโยนครับไม่ได้ลงคลิปในการเปิดแพ็คใน store ที่เติมเป็น point เขียวเนี่ยมาสักพักหนึ่งเลย ตั้งแต่ช่วง TY นะครับวันนี้ขอบคุณโยมากที่เอา ID มาให้เปิด เพราะว่าวันนี้มันมีนักเตะดีๆ มาให้ลุ้นเปิดแพ็คกันเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซามูเอลเอโต้Z94 การินชาริโอเฟอร์ดินา Z92 แอเรียลทิ้งจอบแบบโคตรตึง ไหนจะเป็นฟิโก้แลมพาร์ดปีเตอร์เช็คที่เป็นตัวที่ใช้งานดีมากๆนะครับแล้วก็นักเตะ Future ปกติแบลลี่บาโคล่านะครับเดียโลจาวเนเวสเพอร์เคสเปาคูบาซีนี่ก็ค่อนข้างตึงแถมวันนี้มันมีตัว mini release มาใหม่ด้วยนะ ก็จะมีพวกอินกาปี้ของเลเวอร์มีจิมิเนสที่ย้ายไปอยู่มิลานแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ลุ้นกันนะครับ จะเป็นเน้นแพ็คใน store นะ เดี๋ยวถ้าการ์ดเหลือยังไงก็เดี๋ยวว่าจะไป craft ตอเลสด้วยที่มันเพิ่งมาใหม่นะครับ หรือว่าถ้ามันเหลืออีกจริงๆเราอาจจะทำไอคอนฮีโร่เปิดกันด้วยในวันนี้ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวจะลองตัดสินใจดูอีกทีแล้วกันนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างอย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปลุยเปิดกันเลย Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับเริ่มจากซองปกติก่อนบ้างครับเพื่อนๆ 84คูณ3นะ วันนี้จัดหนักจัดเต็ม วันนี้ผมต้องได้แลมพาร์ดปีเตอร์เช็ค จากตัวหนึ่งอะ84คูณ5 Future มาแล้วตัวแรก ใครเอ่ย CM เบลเยียม เดบรอยเหรอ งั้นมันจะหมายว่ามันจะพลิกมาสิครับ อู้ฮินกาปีตัวนี้ตัวใหม่นี่แพงหรือเปล่า <laughs> นี่คือตัว mini release มาเลยครับ ตัวละ100,000นี่ผมดูในเว็บฟุตบินละ เอาเรื่องนี่แพ็คนี้ถ้าได้ตัวนี้มาเพื่อๆเอาไปเล่นกันได้เลยนะ เป็นกองหลังขาซ้ายโหดๆและจิ้งจอกทองด้วยเพจ defense เกือบครบ นี่เพิ่งมาแกะกล่องเลยกองหลังพี่กองหลังบุนเดสเล่นแบ็กซ้ายได้ด้วยนะ แต่ว่าแบ็กซ้ายไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นกองหลังมาก่อนมันจะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ อีกหนึ่งอันอู้ Future Star มาอีกหนึ่งตัว ต่อเนื่อง back to back CAM ตัวนี้น่าจะเป็นของเลสเตอร์นะครับ stat 87 นะตัวนี้ นะครับ ใครเอ่ย นี่ไงเอลคานุสนะครับเอลคานุส84คูณ5อีกหนึ่งอัน Power Shot กับ First อู้ตัวที่3นี่กูตัวนี่อู้ rate สูงมากเลยนะออกแบบ rate fodder แบบแน่นๆให้แบบตอเลสแบบยิ้มๆเลยอ่ะ โถเอ้ยมึงเอา87ขึ้นมาก่อนก็ได้ไม่ต้องให้กูลุ้นตั้งนานหรอก87ไปอยู่ข้างหลังเนี่ยไปต่อ ตัวที่4หรือ3วะเพื่อนๆอันนี้ไม่มีนะ84คูณ4ไม่มี jumbo rare come on มา อีกหนึ่งตัวเหมือนจะเป็นผู้หญิงนะครับอันนี้ ใครเอ่ย หัวข้ามเลยแล้วกันนะ ตั้งแต่87แน่เลยจริงด้วยนะครับจอห์นดอสเตอร์ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เพิ่งมาวันนี้นะครับ Winter Hero Icon Numero อู้ลุ้นตัวดีๆได้เลยนะเนี่ยอันเนี้ย วันเดอร์สันเหรอตัวนี้สัตว์88นี่ก็เป็นตัวใช้งานนะนั่นน่ะตัวนั้นน่ะชีบีสเลยอะ86แรโก1ตัวไม่มีนะครับทองนะไปแพ็ค store ดีกว่าเราจะได้เคลียร์การ์ดด้วยเริ่มจากซองไหนดีตอนนี้มีซองดีๆน่าเปิดเยอะเลยนะเพื่อนๆก็ตามเปิดพวกซองที่เป็นสีขาวๆฟ้าๆหรือจะเป็นฟ้าๆล้วนๆที่เป็นเกี่ยวกับ promo Future Star ได้เลยนะครับก็จะมีทั้งอันขายได้แล้วก็ขายไม่ได้นะผมคิดว่าได้หมดเลยนะถ้าเพื่อนๆอยากได้เงินอยากจะลองลุ้นตรงนี้ดูก็ได้แต่อันที่มันขายไม่ได้มักจะได้การ์ดเยอะกว่านะครับถ้าจะลุ้นดูนะก็ลองตามๆมาก็แล้วกันนะครับถ้าใครอยากจะลองเปิดดูนะเดี๋ยวผมจะขอเริ่มจากอันนี้แล้วกันอยู่ในเอ่ย500นี่ Essential Future Star 500 FC Point นะครับเป็นซอง82คูณ10นั่นเองเอาเลย let's go ตัวแรกออกมาเป็นทองนะครับขอบคุณจริงๆเลย EA แม่ง เป็นนอยเออร์เหรอไม่ใช่สเตอร์เกน จริงๆก็ได้ตัว loan ด้วยนะเพื่อนๆเพิ่งเล่นก็เอาตัว loan พวกนี้ไปเล่นได้ เล่นได้เปล่าไม่รู้ <laughs> ตรงนี้ได้10 เกมซ้ำมันเดิมอีกหนึ่งรอบครับ Essential Future Star รอบนี้ต้องฟ้าแล้วนะ ไม่มีอีกต้องไปซองอื่นแล้วมั้ง502อันไม่ให้อะไรเลยเนี่ย เพื่อน ถามจริงแต่อันนี้ rate ดีกว่าเมื่อกี้ไหมเหรอก็ไม่ rate ต่ำ89ตัวสูงอันเดียวคูซานอฟ เอลคานุสนี่ขนาดไอ้พวกตัวพวกนี้มันยังไม่ออกให้ผมอีกเหรอแพ็คเติมเหรอเพื่อนไหนเราลองขยับมาที่ซอง 1,000 หน่อยดีกว่านะครับก็จะเป็นอันนี้ SK Weco City 84คูณ15 เอาเลย SK Weco City Player Pack นี่ชื่อซองแพ็คนี่เท่จริงๆเลยนะเนี่ย มา พลิกมาโหดๆนะเพื่อน ขอโหดๆนะ แต่ผมอยากเห็นไอคอนมากกว่าวะ นี่มันไม่ใช่ไอคอนนะเด้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่ ให้ rate ต่ำสุดเลยอ่ะ ผมจะเอาการ์ดไปทำต่อเลยฮัลโหล เพื่อน ไม่ใช่แบบนี้ เฮ้ย ผมจะไปต่อยังไงดีเนี่ย เอาอีกอันนึงไง เราจะต้องเปิดอย่างละ 2 อันเพื่อเป็นวิทยาศาสตร์ต่อนะครับ SK Veco City มาอีกแล้วแต่ตัวไหนไม่รู้กองหลัง โปรตุเกส มันน่าจะพลิกอีกแล้วครับ พลิกอีกแล้วแล้วก็มี 87 เต็มไปหมดเลยอ่ะขอเกิน 90 ได้ไหม โอ้โห เจียนฟังคอสนะครับโอ้โหไม่ไฮ rate ไม่สูงด้วยนะเนี่ย อันนี้ก็ <laughs> อันต่อไป Deluxe Future Star การันตีบ้าง อันนี้ 1,500 FC Point จะได้การ์ดค่อนข้างน้อยนะ จะมีแค่ 87คูณ5โอเค อ่ะ ลองดู การันตี Future ธรรมดา 1 ตัว แต่ผมขอเป็นไอคอนได้ไหม ตัวที่มันไม่ได้เป็นการันตีมานะ EA 1,500 let's go แล้ว เงาเป็นผู้หญิงนะ ปีกขวา ตัวนี้ไม่โหดอะต้องลุ้นตัวพลิกน่าจะมี2ตัวครับ มี2ตัวแน่นอน <laughs> ตัวนี้จะดีใจดีไหมเนี่ย ผมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าผมจะดีใจดีไหม ไคเซโดมัน rate ตั้ง9คือไอตัวที่มันออกข้างหน้ามัน89เพื่อนๆหมายความว่าตัวที่พลิกมามันต้องมากกว่า89ไงผมก็เลยนั่งคิดในใจว่ามันมีตัวไหนบ้างวะมันขยับไปเป็น89นี่มีแต่ตัวดีๆแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าเนเวสบาโคล่าดิอาโลอะไรอย่างเงี้ยแม่งก็ยังหลบเป็นตัวนี้อีก ซึ่งเธอไม่ถูกนะ300,000กว่าเหมือนกันนะครับได้ skill 5 weak 4ปีกซ้าย CAM แต่ไม่มีส่งทะลุช่องนะ ต้องเล่นปีกอย่างเดียว เทคนิคดอง <laughs> ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะขอลองเป็นอันนี้บ้างแล้วกันนะครับสำหรับแพ็ค Future Star Binary Guarantee เป็นซองที่ได้การ์ดเยอะที่สุดอันหนึ่งใน store ณตอนนี้เลยสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการโฟลเดอร์ มันจะเป็นซองแพ็ค 83คูณ35 และจะมีการันตีให้ 2 ตัวเลยนะครับ ว่าจะได้เป็นการ์ด Future รังสิตแต่ไม่รู้ว่า เป็นตัวอะไร ไม่นับไอคอน แต่มีโอกาสไอคอนเหมือนกัน แต่เราต้องไปได้จากด้านหน้าแทน อันนี้ 2,000 FC Point หรือ 325,000 coin เลยนะ เฮ้ย ใครเอ่ยเพื่อนๆ <laughs> ใครเอ่ย ใครรู้คอมเมนต์มา อ่ะ มานานๆจะมาที assist โหดๆให้หน่อย ขอไอคอนเถอะขอไอคอนสักตัวนึงก่อนเถอะเพื่อน อันนี้แย่กว่าเมื่อกี้อีกนะเนี่ยโอ้โหไอฟันโคซี่ตัวที่ผมเปิดซอง500ก็ออกอย่างนี้ นี่ดีสุดแล้วเหรออันนี้แพงกว่าอันเมื่อกี้อีกนะ เพื่อน เดี๋ยว ได้อีกอันหนึ่งอันนี้มันได้การ์ดเยอะดีเดี๋ยวผมจะขอซ้ำอีกทีแล้วกันผมว่าดูคุ้มดีเหมือนกันยิ่งเราอยากได้การ์ดเนาะนะครับรอบนี้เดี๋ยวเป็นนี่ละกันนะครับคริสเตียโนโรนัลโด อีก 2,000 นะครับมา มงเข้าไปเลยจริง ข้างหน้าไป87อีกแล้วอ่ะพอข้างหน้า87อ่ะ มันลุ้นข้างหลังให้เกิน90ยากไง ไม่อยากมองเลยอ่ะ โอ้โหฮิงคาปี้ ก็ยังดี แต่ก็ยังไม่โหดอ่ะ คือถ้า FIFA Point มันต้องลุ้นตัวแบบโหดกว่านี้ป่าวะ ข้างในก็มี inform เดทการ์ดย่อยเต็มเลยนะครับอีกเพียบนะแคมเปญ mix บ้างอะ ไหนมาดูหน่อยซิว่าดวงจะมาดีตรงนี้หรือเปล่าถ้าออกตัวเทพๆเกินล้านในนี้ผมจะหายโกรธเมื่อกี้ทั้งหมดนะมา ผมกดเองแล้วโมเดลไม่ได้เรื่อง อู้ดักร้านหลุยส์ ผมก็ดวงไม่ดีเหมือนกันว่ะเดี๋ยวหาตัวอื่นมากดอีกไม่เป็นไรเก็บไปก่อนตอนนี้เราเหลือ 8,000 นะครับเอาวันไหนดีวะเพื่อนๆอันนี้ดีไหมนะแต่จริงๆถามว่าผมอยากได้การ์ดอะไรอีกไหมอ่ะผมไม่ได้อยากได้แล้วนะของโยอ่ะการ์ดพอแล้วการ์ดทำต่อเลยมันครบแล้วไงแต่คือผมที่ผมอยากเปิดเนี่ยผมอยากเปิดได้แลมพาร์ดพีเตอร์เช็คอะไรอย่างเงี้ยให้โยซะหน่อยไง ผมลองเอาอันนี้ก็ได้อะ Impulsive Maneuver Player Pack 84 คูณ 15 และ 6 ตัวในนั้นนะครับจะมีการการันตีว่าจะมีค่า Passing และค่า Dribbling มากกว่า 80 หมายความว่ามันจะตัดกองหลังออกให้เราเหรอ อุ้ยดีใจจังเลย มา 1,000 FC Point Let's go ของโย มาได้แล้ว ไม่ได้ เฮ้ยเซ็งเว้ยเอาอีกไหนขอดูอีกที Impulsive Vancouver ขอแลมพาร์ดเลยได้ไหม เอามันจัดฮีโร่ให้เลยแต่ผมไม่ได้อยากได้ดิ ผมคืนได้ไหมอ่ะฮีโร่ไม่เอาได้ไหมฮีโร่ base พอแล้ว ไม่ได้อยากได้แล้วครับตอนเนี้ย ตัวไหนมาก็ไม่ดีใจแล้วแหละเพื่อนโหเพื่อน มึงเอา Future รังสิตตัวธรรมดามันยัง rate มากกว่านี้อีกนี่ผมต้องปิดคลิปนี้อย่างนี้จริงๆเหรอแต่แกผมก็จะตัดลงอยู่ดีนะ แต่ผมไม่อยากปิดอย่างนี้เลยอ่ะมันเกลือไปปะคลิปเนี้ย ไม่เอาหน้าเอาเดี๋ยวเรามาเอานี้บ้างเนี่ย500วนกลับมาเอาที่อันสุดท้ายแล้วของ500เนี่ยลองอันนี้อีกทีนึงอ่ะ Deluxe Future Star Guarantee ถ้าอันนี้ออกไม่ดีเนี่ยผมขอเป็นอันสุดท้ายของคลิปนี้เลยแล้วกันนะผมจะไม่ฝืนโชคชะตาแล้วอันนี้เอ๊ะอันนี้มันได้ใช่อันนี้มันได้การ์ดเยอะดีไม่ใช่สิ rate การ์ดมันสูงตอนนี้ผมได้ตัวเทพๆผมได้จากอันนี้มันได้การ์ดน้อยจริงแต่มันการันตีว่าเราจะได้ตัวแจมเยอะหน่อยนะครับอันนี้คืออันสุดท้ายนะถ้ายังไงก็ไม่ดีก็พอละนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีไปทำไอคอนปิดท้ายสักทีนึงหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนว่าการ์ดพอไหมอวยพรให้ผมด้วยนะอ่ะตัวสุดท้ายผมจะให้ทางด้าน ปู่บ๊อบเป็นคนกดให้แล้วกันนะครับ ปู่บ๊อบเอากีตาร์กดไปเลย เงาผู้หญิงอีกแล้วอ่ะผู้หญิงผมจะลุ้นยังไงดีครับเนี่ย เฮ้ยตัวนี้ดีปะวะ ถ้ามันมาสองตัวตัวนี้ผมจำได้ว่าผมดูเอ้ยไม่ใช่อ่ะ <laughs> ไม่เพื่อน หนักสุดๆเลยนะครับทุกคน จริงปะเนี่ยผมเปิดไปทั้งหมด 12,000 FC Point นะครับเพื่อนๆในคลิปวันนี้ต้องขอโทษโยจริงๆที่ไม่สามารถเรียกตัวที่ดีกว่าเจ้าไคเซโดจาก91 ตัวนั้นได้เลยนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเสียใจเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราเปิดไอคอนปิดท้ายกันหนึ่งทีก่อนแล้วกันเพื่อทำให้เรารู้สึกดีขึ้นสำหรับวันนี้กับ SBC 87 Mix Icon Player Pick ลุ้นได้เลยนะเพื่อนๆคนไหนอยากลองลุ้นการ์ดตำนานเทพๆก็ในนี้มาลองจัดกันได้ใช้สกอต3อันนะครับเดี๋ยวผมจะทำมาเปิดเลยนะอันเดียวแบบจบเลยได้มาแล้วนะ87 Mix Icon Player Pick Complete แล้วครับรอบนี้มันเพิ่มมาเป็น1ใน4ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเพิ่มขึ้นนะตอนนี้มี1ใน4ก็น่าจะลุ้นการ์ดได้เยอะขึ้นโอกาสได้ตัวดีๆก็คงจะเพิ่มมากขึ้นนะครับผมลืมดูไปว่าไอ้ SBC เนี่ยถ้าจะซื้อการ์ดทำทั้งหมดเนี่ยมันเท่าไหร่ก็ประมาณ 420,000 coin เลยนะครับถ้าเราได้ตัวที่ต่ำกว่า 400,000 นี่ก็ค่อนข้างพังเลยก็หวังว่าจะได้ตัวดีๆปิดท้ายคลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆยังไงก็เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ที่แพ็คนี้เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูกันมาจนถึงวันนี้นะถึงตอนนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็เท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่ซองนี้นะโอเคไปลุยกันเลยครับมา โอ้ตื่นเต้นมากมา ขอเอาโทรเลยนะ EA ตัวแรกขวาสุดเลย โอ้โห เมื่อเดี๋ยวผมมาพูดถึงแลมพาร์ดมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยนะบอกว่าเอาแลมพาร์ดตัวใหม่มาให้หน่อยกูไม่ได้พูดถึงตัวนี้ตัวนี้กูไม่เอาตัวนี้กูซื้อเอาก็ได้ โอ้โห ตัวที่สองช่วยที ฮูโกซานเชนไม่ โอ้เพื่อนมึงเอาจริงดิไปแล้วไม่รู้แหละทุกคน มา ลุ้นว่าจะเป็นการ์ดเขียวๆหรือเปล่าถ้าเป็นตัว base นี่ก็เหนื่อยอีก อุ้ย90เลยเหรอ ชี้ ทำไม ก็จริงๆมันก็แอบดีอยู่นะแต่มันก็ยังไม่แพงอะครับเพื่อนๆ มีแล้วด้วยไม่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวมาแก้มือในดีของโยกันใหม่นะครับขอบคุณโยมากๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะแล้วก็ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อยนะเพื่อนๆแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะในช่วงเทศกาล Future Team 2ให้ได้ตัวดีๆตัวที่แจ่มๆที่อยากได้นะจริงๆมันก็ไม่แพ็คตัวอย่างเดียวนะมันมีโอกาสออกจากทุกซองเพื่อนๆอาจจะได้จาก 85 คูณ 2 ของรางวัล Division Rival Squad Battle หรือของรางวัลโหมดครับพรุ่งนี้หรือได้ login ก็ได้นะครับยังไงก็ขอให้สมหวังได้ตัวที่อยากได้ในเทศกาลนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC 25 โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ